สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะคะ ในช่องยุ้ยลี้ยุ้ยนะคะ แล้ววันนี้ค่ะเราจะมาถ่ายคลิปเขาเรียกว่าถ่ายคลิปอะไรอ่ะ เราดูมาใน TikTok ใช่ไหมคะ ที่เขาถ่ายกับ น้องชายพี่สาวอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะทายคำถามเพื่อให้แม่เป็นคนตอบคำถามว่าลูกคนไหนเป็นยังไง โดยที่เราเป็นคนตั้งคำถามแล้วแม่ก็เป็นคนตอบ ตัวอย่างเช่นเราจะเป็นคนทายนะคะว่าลูกคนไหน เรียนเก่งที่สุด แล้วคุณแม่ของเราก็ต้องเป็นคนชี้นะคะว่าลูกคนไหนเรียนเก่งที่สุด แล้วเราอ่ะก็ต้องหันหลังให้กับเขา เราจะไม่เห็นว่าเขาอ่ะตอบว่าอะไร
Wow.
เราจะเป็นคนตั้งคำถาม
Okay.
สองคนนะคะ สองคน แล้วคนข้างหลังก็คือคุณแม่ของเราจะเป็นคนตอบคำถามนะคะว่าลูกคนไหนเป็นยังไง อะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไป เจอแม่ของเราและก็น้องชายของเรากันเลยค่ะ และนี่ก็คือน้องชายของเรานะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะแนะนำตัว
ชื่อเอกครับ
ชื่อเอกนะคะ กินอะไรอยู่คะ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวไปเจอแม่มา แม่เข้ากล้อง มาพบกับแม่ของเรากันเลยดีกว่าค่ะ เดินเข้ามาสิคะ
ไปเรื่อย
แนะนำตัวค่ะ ชื่ออะไรคะ เทคสองนะคะ อ้าวแม่เข้ามาเลยค่ะ นี่นะคะ แม่ของเรานะคะ แนะนำตัวค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อยิ้มค่ะ เป็นแม่สองคนนี้ชื่อยิ้มค่ะ เป็นแม่สองคนนี้ค่ะ
ยูทูบเบอร์ฝึกค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่คำถามแรก เราจะถามคนละ5คำถามสลับกันถามทั้งหมดก็จะเป็น10คำถามนะคะ แล้วก็แม่ก็จะเป็นคนตอบคำถามก็คือจะชี้ว่าลูกคนไหนเป็นยังไง ถอยห่างออกไปหน่อยเดี๋ยวเอกมันเห็น <laughs> โอเคหนูถามก่อนนะ พี่ถามก่อน เริ่มที่คำถามแรกนะคะ ลูกคนไหนเรียนเก่งที่สุดค่ะ <laughs> ตอบหรือยังคะ โอเค ต่อไปถามเอก
อะไรดีอะ
เอา
ไม่คิดเลย
อ้าวแล้วทำไมไม่คิดก่อนนะบอกเราตั้ง5คำถาม
อะไร
อ่ะคิดเร็ว และคำถามที่2นะคะ คือคำว่า
ลูกคนไหนใช้เงินมากที่สุด
ลูกคนไหนใช้เงินมากที่สุดค่ะ ต่อไปคำถามที่3นะคะ ลูกคนไหนจะแต่งงานก่อนกัน ตอบแล้วใช่ไหมคะ คำถามที่4ค่ะ
ลูกคนไหนขี้เกียจ
แล้วก็คำถามที่ 5 ลูกคนไหนชอบเถียง คำถามที่ 6
ลูกคนไหนเข้าใจยากที่สุด
ต่อไปคำถามที่ 7 ลูกคนไหนเลี้ยงยากที่สุดค่ะ คำถามที่ 8 ค่ะ
ลูกคนไหนขยันมากที่สุด
คำถามที่ 9 นะคะ ลูกคนไหนจะอยู่กับพ่อแม่ไปจนแก่เลยค่ะ คำถามสุดท้ายคำถามที่ 10 ค่ะ ถามว่า <laughs> ลืม
ลูกคนไหนจะเรียนจบก่อนกัน
ก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะเป็นพี่
เออ ก็น่าจะรู้อยู่
แล้วก็คำถามสุดท้ายเลยท้ายและท้ายสุดเพิ่มมาอีกหนึ่งคำถาม รักลูกคนไหนคะ โอเคค่ะ จบกันไปแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
เอกบอกไม่มีคนถ่ายมันพูดไม่ถูก